คุณรู้หรือไม่ว่าขวดนี้คืออะไร ทำไมฉันถึงรักมัน คุณจะเห็นว่าการใช้ชีวิตในโซมาเลียแลนด์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก และโอกาสนั้นหายากโดยเฉพาะสำหรับลูกสาวของเรา แต่ doTERRA เห็นความทุ่มเทของเราที่มีต่อกำยานหรือฟรางกินเซนต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวมาหลายชั่วอายุคน พวกเราร่วมมือกันและตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราไม่ต้องกลัวพ่อค้าคนกลางที่ทุจริต หรือกลัวการเก็บเกี่ยวที่แย่อีกต่อไป เนื่องจาก doTERRA มีการรับประกันราคาตลาดที่ยุติธรรม และในขณะที่เรากำลังจัดเรียงเรซินกำยาน ฉันไม่ต้องกลัวการคุกคามอีกต่อไป เพราะเรามั่นใจใน doTERRA แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดคือลูกสาวของเราไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว เนื่องจาก doTERRA ได้สร้างโรงเรียนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับลูกๆของเราทุกคน เส้นทางแห่งความรักไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เมื่อคัดแยกเรซินที่บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว เราทำการส่งไปยังโรงกลั่นของ doTERRA ในบัลแกเรีย ซึ่งมีการจ้างช่างฝีมือในท้องถิ่นหลายสิบคนเพื่อดูแลในเรื่องนี้ แตกต่างจากบริษัทอื่นๆ doTERRA ใช้วิธีการแบบออร์แกนิก 100% ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวและขั้นตอนการกลั่นเป็นไปอย่างละเอียดและปลอดภัย เพื่อกักเก็บคุณสมบัติในการรักษาโรคของฟรังกินเซนเอาไว้ จากนั้นจะนำเข้าสู่ห้องปฏิบัติการที่ล้ำสมัยของ doTERRA เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ทำการทดสอบและวิจัยขั้นสูงสุด และให้แน่ใจว่าน้ำมันนี้มีความบริสุทธิ์ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด doTERRA ได้ร่วมมือกับผลวิจัยมากกว่า 100 ชิ้น กับมหาวิทยาลัยและสถานพยาบาล เพื่อการค้นคว้าที่ดีที่สุดในการใช้น้ำมันหอมระเหย ท้ายที่สุด doTERRA ทำทั้งหมดนี้ด้วยความเอาใจใส่ เปรียบเสมือนคนในครอบครัว มากพอๆกับที่เขาทำกับเรา คุณรู้แล้วใช่ไหมว่า ในขวดนี้มีอะไร และทำไมฉันถึงรักมัน